ไม่มีตะเข็บข้างนะคะเป็นผืนเดียวไปเลยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบตัดผ้าทิ้งนะคะ ตัด ความยาว ด้านข้างเผื่อไป1 เซนนะคะชิ้นหลัง เผื่อพี่ที่ว่าจะได้แปะกระดาษง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เผื่อเย็บนะคะเผื่อที่จะแปะกระดาษง่ายๆ กิ้งด้านข้างค่ะ กิ้งตรงไปก่อนค่ะแล้วก็สะโพก กิ้งเกล็ดหลังนะคะสีแดง